การแข่งขันครั้งนี้ไม่มีเชฟที่ปรึกษา ดังนั้นผลงานของพวกคุณจะเป็นตัวบ่งบอกความสามารถ ความรอบรู้ที่แท้จริง และความหน้าแตกที่แท้จริง ของพวกคุณ น่าจะแตกไหม โอ้ยละเอียดเลยเชฟ
หรือแตกก็ไม่รู้
ขอบคุณครับเชฟ ถึงจะมีคนช่วยเราก็ทำสุดความสามารถ เราไม่มีคนช่วยเราก็ทำสุดความสามารถ เพราะฉะนั้นท้ายสุดแล้วเราก็ทำสุดความสามารถ
เราจะไม่มีการหน้าแตกในจานแรกของวันนี้ แน่นอน กล้าพูด
หนูนาครับ
ตกใจหมดเลยเชฟโอ้ย เชฟอ่ะ มือสั่นแล้วค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วบอกว่ามั่นหน้า
มันมากค่ะ
สัปดาห์นี้น่าจะแตกไหมครับ
ไม่แตกแน่นอนค่ะเชฟเชฟลองกิน
มั่นใจนะครับ
มั่นใจอร่อยมากค่ะว้ายขอโทษค่ะเชฟ
อันนี้มั่นใจแน่ๆใช่ไหมครับ
มั่นใจแน่ๆค่ะเชฟดูหน้าหนูสิคะหนูมั่นใจมากเลย มั่นใจ หน้าตาหนูมั่นใจมาก
จะทำเมนูอะไรครับ
หนูกำลังคิดถึงข้าวต้มค่ะตอนเช้าแต่ว่าทำเป็นข้าวต้มแห้งโดยใช้ข้าวโอ๊ตมาทำเป็นข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะกินทำเป็นเหมือนปาท่องโก๋แต่กำลังดูอยู่ว่ากำลังใช้อะไรมาทำปาท่องโก๋ได้อาจจะทำชูอีกรอบหนึ่งเพราะว่ารอบที่แล้วทำชูพังไปตอนนี้ก็เลยอยากจะแก้ตัวค่ะ
มั่นใจไหมครับว่าจะสร้างสรรค์
มั่นใจว่าสร้างสรรค์แน่นอนค่ะเพราะว่าไม่มีใครเอาข้าวโอ๊ตมาทำเป็นข้าวต้มแห้งค่ะเชฟจุดเด่นของจานนี้คือความคิดสร้างสรรค์และรสชาติอร่อยแน่นอนเพราะคราวนี้ตวงเกลืออย่างดีไม่มีเค็ม
สามสิบวินาทีสุดท้ายตรวจความเรียบร้อยของจานด่วน
ค่ะความมั่นใจของจานนี้นะคะบอกเลยว่าร้อยคูณร้อยเลยน้องๆยุวพัฒน์จะไม่ผิดหวังกับจานนี้แน่นอนค่ะ
มั่นใจในสิ่งที่ทำในวันนี้ถึงแม้ว่ามันออกมาไม่ตามแผนทำจานนี้ออกมาอย่างสุดความสามารถจริงๆ
สิบ เก้า
เดี๋ยว
แปด เจ็ด หก
ยังไม่ปีใหม่เลยจะรีบเข้า
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลายกมือ
ค่ะ
เรามองเห็นถึงความมุ่งมั่นของพวกคุณทุกคนนะคะถึงแม้ว่าจะไม่มีเชฟที่ปรึกษาคอยช่วยเหลือแต่พวกคุณก็ต่อสู้กันอย่างเต็มที่ ในรอบนี้นะคะมีเมนูอาหารเช้าสุดสร้างสรรค์ที่โดดเด่นที่สุดอยู่สองจานด้วยกัน จานที่โดดเด่นที่สุดจานแรกเป็นของ
เราน่าจะได้จานที่ดีที่สุดเพราะว่ารอบนี้ฉันชิมทุกอย่าง
มาถึงขั้นนี้แล้วอะต้องได้ต้องเรียกเรียกสิเรียกเรียก
ชินครับ เดี๋ยวก่อนครับ
ครับ
ยังไม่ได้ประกาศครับผม
เอาเอา
ผมอยากจะถามชินว่าคุณคิดว่าจานคุณเนี่ยจะเป็นจานที่ดีที่สุดไหม
อ๋อคุยคุยคุยกับผม เนี่ยแกงเก่งอ่ะ
เชฟอ่ะชอบแกล้งอ่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
และจานที่โดดเด่นที่สุดจานแรกเป็นของ หนูนาค่ะ
จริงหรือเปล่า
อันนี้จริงใช่ไหมครับ
จริงแล้วค่ะ
อันนี้จริง
เชิญค่ะ
อันเนี้ยมันเป็นจานที่เราตั้งใจทำโดยมีแค่เราจริงๆ เฮ้ยมันมันสำเร็จอะ
หนูนาช่วยอธิบายอาหารเช้าธีมนี้หน่อยครับ
ตั้งใจจะทำมาในคอนเซปต์เหมือนข้าวต้มแห้งค่ะก็ใช้เป็นข้าวโอ๊ตมาทำเป็นข้าวค่ะมีเป็นน้ำซุปสต๊อกไก่กับปลาแซลมอนลมควันตรงนี้ผักเคียงก็จะเป็นสไตล์ฝรั่งด้วยความที่ข้าวต้มที่บ้านหนูก็จะมีกินกับปาท่องโก๋ค่ะก็เลยทำเป็นชูโรสข้าวโอ๊ตค่ะเอาไปทอดให้ความรู้สึกเหมือนแบบกินกับปาท่องโก๋อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีไข่อยู่ข้างๆค่ะ
ข้าวต้มแห้ง ที่ดังที่สุดในเมืองไทย อยู่ที่ภูเก็ตเคยกินไหมครับ
เคยค่ะ
อันนี้คือข้าวต้มแห้งที่ทำจากข้าวโอ๊ต ดังที่สุดใน MasterChef Kitchen เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
มันเนียนมาก มันเนียนและมันมีรสชาติในตัวคือกินเข้าไปแล้วเนี่ยไม่รู้สึกว่าเป็นข้าวโอ๊ตที่เราเคยกินเป็นชิ้นใหญ่ๆแล้วเมื่อกินกับน้ำซุปมันมีรสมีชาติอยู่ในตัวอีกอย่างที่ชูเรื่องความคิดสร้างสรรค์มากก็คือว่าการเอาข้าวโอ๊ตปั่นไปใส่อยู่ในชูโรสความรู้สึกเหมือนกินอาหารเช้าแบบไทยๆที่เป็นปาท่องโก๋ แต่รสชาติเมื่อกินแล้วผสมทั้งตะวันตกพบตะวันออก East Meet West ได้ดีมากเลย จานนี้อยากกินให้หมดจานไม่อยากให้สองคนนั้นกินเลย
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
สำหรับจานนี้นะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนกินโจ๊กใส่ไข่กับปาท่องโก๋ ข้าวโอ๊ตที่เอามาทำเป็นโจ๊กแห้งเนี่ย ไม่มีกลิ่นของความเป็นธัญพืชมารบกวนเลย ที่ดิฉันชอบมากที่สุดก็คือชูโรสที่ผสมข้าวโอ๊ตลงไปดิฉันว่ามันอร่อย
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
หนูนาคะ
ค่ะ
หนูนามีความฝันอยากเปิดร้านอาหารใช่ปะคะ
ใช่ค่ะ
ดิฉันว่าหนูนาทำได้แล้วล่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่างแรกเลยนะครับเรามีชูโรสที่ทำเป็นคล้ายๆแบบปาท่องโก๋ได้นำข้าวโอ๊ตผสมลงไปในชูโรสด้วยเพื่อต้องการที่จะชูวัตถุดิบ ก็คือข้าวโอ๊ต อย่างที่สองนะครับได้นำสต๊อกมาต้มกับข้าวโอ๊ตมันทำให้ข้าวโอ๊ตเนี่ยมีรสชาติดียิ่งขึ้นโดยที่มีไข่ดาวน้ำเคียงมาด้วย smoked salmon ที่มีความเค็มรมควันมาในตัว ถ้าคุณทำได้ดีต่อเนื่องแบบนี้มูลนิธิยุวพัฒน์เนี่ย เตรียมรับเงินล้านได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ สิ่งที่เราตั้งใจทำจริงๆอ่ะมันประสบผลสำเร็จแล้วอ่ะแล้วน้องๆต้องภูมิใจในตัวเราที่เราทำได้ถึงจุดเนี้ย
Haley Konya, H group.